สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปช้อปปิ้ง สามีกลับจากทำงานก็ต้องรีบมารับแล้วก็พาไปซื้อของกันนะคะ ก็อันนี้นะคะก็เลยมีเวลาว่างพาออกมาเดินชมนอกบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ บ้านเราอยู่บนเนินนะคะ เราเวลาเดินลงเดินลงเนิน เขาเรียกเดินลงเนินหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ เดินลงไปเนี่ย ก็จะค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่ามันเป็นดินกรวดนะคะ ก็เลยทำบันไดนะคะ อันนี้ตอนเรามาอยู่ได้ประมาณสองปีได้นะ ก็เริ่มทำบันไดแล้วก็ทำกันเองนะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างนี้นะคะ ตรงนี้ถนนนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นถนนที่ขับรถเข้าบ้านนะคะ เข้าตัวบ้าน บริเวณนี้ก็จะปลูกต้นกล้วยค่ะ ก็ปลูกไว้สองต้นนะคะ ต้นแรกที่เห็นนี่คือเขาจะแทงหน่อมาอยู่ทุกๆปีนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าให้ใบดีค่ะ ก็น่าจะเป็นช่วงอีกสองเดือนเนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะเยอะแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ต้นก็จะอวบนะคะ ก็จะโตเป็นจนถึงช่วงใกล้ๆหนาวนู่นเลยล่ะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็เดินลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เราใช้ทิ้งพวกเศษกิ่งไม้ แล้วเวลาเราตัดต้นไม้นะคะ มันช่วงหน้าใกล้ๆหน้าหนาวเนี่ย มันต้องตัดต้นไม้ละ แล้วก็เพราะว่าใบมงใบไม้อะไรเนี่ยมันจะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เฮอริเคนเข้ามาเมื่อสิบปีกว่าที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นหลุมลึกนะคะ ก็เอาไว้ใช้ทิ้งพวกกล่องกระดาษ แล้วก็พวกใบไม้กิ่งไม้ต่างๆนะคะ ที่ย่อยสลายง่ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นต้นไม้ที่เพิ่งจะล้มเมื่อเมื่อเดือนหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ ล่าสุดนะคะ ทีนี้เราก็สามีก็ตัดกิ่งแยกๆเอาไว้นะคะ บางส่วนก็ทิ้งลงไปในหลุมแล้ว อันนี้ส่วนที่เหลือนี่ก็คือจะเอาไว้ใช้ช่วงหน้าหนาวนะคะ เป็นกิ่งไม้เล็กๆนะคะ แล้วก็ใบไม้นี่ก็คือจะเอาไว้ทำปุ๋ยนะคะ ก็พยายามใช้ทุกอย่างให้มันมีประโยชน์เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ โดยที่เราไม่ไม่ทิ้งให้มันเป็นขยะไปสูญเสียไปเปล่าๆนะคะ เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาตินะมัน เราเราก็ต้อง พยายามที่จะ ใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดแหละแล้วก็ที่เหลือก็เออว่ากันอีกทีนึงนะคะอันนั้นต้นใหญ่ ส่วนส่วนลำต้นนี่ก็ ต้องตัดนะคะแต่ก็ยังไม่มีเวลาอันนี้ก็จะเป็นรากของต้นไม้นะคะ ก็หนักทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ต้องทิ้งเอาไว้อย่างนี้ก่อนจนกว่าเขาจะผุนะคะ ใช้เวลาหลายปีมากนะคะในการที่จะ ย่อยสลายนะคะเพราะว่าชิ้นเขาใหญ่ อันนี้เราก็จะ ต้องตัด นะคะต้นไม้ ต้นไม้ที่ล้มเนี่ยค่ะต้องตัดแล้วก็เอาไปใช้เผา ให้ความอบอุ่นนะคะในบ้านช่วงหน้าหนาว ก็ประหยัดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ กิ่ง บางท่อนเนี่ยเราก็จะเก็บสะสมไว้สำหรับ ทำ รมรมควันเนื้อสัตว์นะคะ เวลาเราอบหมูอะไรเงี้ยคือจะมีเตาอบนะคะแล้วก็ใช้กิ่งไม้เนี่ย ตัดเป็นท่อนแช่น้ำนะคะแล้วก็นำมารมควันก็จะได้กลิ่นเขาค่ะเพราะว่าต้นนี้นี่เป็น เป็นเป็นต้นไม้ที่ใช้สำหรับรมควันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อฝรั่งค่ะ ก็ ปลูกไว้ก็ประมาณสิบปีได้แล้วค่ะ เป็น ผลไม้ที่ตอนเราอยู่ไทยนี่เราไม่ชอบเราเราไม่ค่อยรู้จักค่ะแต่พอมาอยู่นี่แล้วมันไม่ค่อยมีอะไรให้กิน <laughs> ก็เลย เออเห็นต้นนี้พี่พี่เขยเอามาให้ปลูกนะคะก็เลยปลูกไว้แล้วก็ชอบค่ะ คือเวลาเขาสุกเนี่ยมันจะหอมหวานมาก เอามาทำแยมนะคะหรือว่าเอามาอบแห้งก็ได้ค่ะใส่สลัดนะคะแต่เราชอบ แบบกินสดๆมากกว่าจะอร่อยนะคะส่วนทางนู้นก็จะเป็นทางเดินขึ้น ไปทาง ป่าที่แบบจะไป ตัดอยู่ถนนหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบลูเบอรี่ค่ะ ตอนนี้กำลังออกผลเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็เริ่มสุกบ้างแล้วนะคะ ที่มันสุก ไปมั่งแล้วนี่ก็คือนก กระนกบ้างกระรอกบ้างก็จิกกินกันไปนะคะ เราก็มาเก็บไม่ค่อยทันหรอกค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่า มีแทบทุกกิ่งเลยนะคะแต่ว่าพันธุ์นี้นะคะเป็นพันธุ์เล็กนะคะ ลูกเขาจะไม่ใหญ่เท่าที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็แตกกิ่งแตก เขาเรียกอะไรนะแขนงนะคะ ก็จะมีต้นเพิ่มขึ้นนะคะเรามันก็จะใหญ่ขึ้นทุกๆปีนะคะเราก็จะคอยเอาใบไม้นะคะมาถมอยู่ตรงบริเวณโคนต้นนะคะเพื่อให้ความชุ่มชื้นเขาว่าไม่ให้ดินแห้ง เพราะว่าเขาไม่ชอบถ้าถ้าดินแห้งนี่คือจะไม่ค่อยให้ผลเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่ เราเดินทุกๆเช้าอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นวอลนัทนะคะ ก็ไม่ค่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินนะคะ กระรอก ชิงไปซะก่อน ก็จะเห็นผลที่มันร่วงมา แต่ว่าก็เป็นผลที่ไม่ที่ทานไม่ได้แล้วอะค่ะ บางทีก็เป็นผลที่เสีย กระรอกเขาก็จะรู้นะว่าไอเนี่ยมันดี อันนี้มันไม่ดี ไอ้ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้อะไรเงี้ย ก็กินไม่ทันเขาอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซากของเปลือกไม้นะคะ ที่ เอ่อเป็นเปลือกของต้นสนนะคะ ซึ่งจริงๆอะก็คือทั้งเกือบทั้งต้นเลยแหละ ตัดเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะโค่นใส่บ้านนะคะ ต้นใหญ่มาก ก็ตัดแล้วก็ เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็ ยังไม่ค่อยย่อยสลายเท่าไหร่ เพราะว่าชิ้นเขาใหญ่นะคะ อันนี้ก็สองปีกว่าแล้วนะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยคือเป็นเริ่มเริ่มเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ก็จะเอาไว้ใช้ทำปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ป่า ที่เรามาเดิน พาน้องหมามานะคะ ทุกเช้า พามาทำธุระส่วนตัวนะคะ อันนั้นก็จะเป็นทางที่ ถนนดินแดงนะคะ ที่จะออกไปสู่ถนนเมนใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนทางที่จะเข้าไปเดินเข้าไปในป่านี่ก็จะมีอยู่สองทาง มีสามทาง อันนี้ก็จะเป็นทางที่ เป็นเป็นเป็นทางระหว่าง เป็นทางกลางอะระหว่างสองทางนะคะ สามีก็ต้องมาคอยตัดหญ้าด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เดินทุกวันนะคะ ไม่งั้นถ้ามันหญ้าสูงมากๆนี่คืออันตรายค่ะ เพราะว่างูนี่คือ งูที่นี่นะคะ สีเขาจะเป็นเหมือนสีใบไม้อะคือเราไม่สามารถ คือถ้าเราเดินแล้วเราไม่สังเกตดีๆเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยว่ามีงูอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินก็ต้องระวังนะคะ คือเรามาอยู่ที่นี่นะ เราใส่แต่รองเท้าบูทตลอดเลย รองเท้าบูทที่เป็นรองเท้าหนังบ้าง ยางบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นยางหนาๆนะคะ ก็จะมาถึงเกือบๆถึงเข่าอะค่ะ รองเท้าแตะอะไรก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะ <laughs> ใส่แต่รองเท้าบูทบ้าง แล้วก็รองเท้าผ้าใบ เวลาออกไปนอกบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทางที่ที่เดินในป่านะคะ ที่บอกว่าสามีเขาก็จะมาตัดหญ้ามันก็เลยเตียนนะคะ แล้วก็ช่วงฝนตกเนี่ย ก็จะมีต้นเขื่องใช่ไหม เขาเรียกเขื่องหรือเขื่องอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ก็จะแตกยอดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เราก็จะมาเด็ดไปใส่แกงอ่อมบ้าง ไปใส่ แกงเลียงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทานพวกผักป่าบ้างนะคะ เพราะว่ามันมีให้ทานก็ทานนะคะ ทานได้ แล้วก็ปลอดสาร เราก็เด็ดยอดที่มันสูงๆนะคะ เราก็ไม่เด็ดข้างล่าง เพราะข้างล่างนี่ก็คือบางทีสัตว์ สัตว์ป่าอะไรเงี้ยออกมา มันก็อยู่บริเวณลำตัวเขาอะไร เขาอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะมาชงมาฉี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ไม่เอาตรงบริเวณนั้นนะคะ เราก็เด็ดยอดสูงๆ อันนี้ก็จะเป็นต้น องุ่นป่านะคะ ก็ปลูกไว้ได้สองปีละ ปีที่แล้วนี่ได้ทาน สี่ผล ก็ยังดีนะคะ อร่อยมากค่ะ จะออกหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ลูกเขาก็จะเป็นกลมๆนะ แต่เปลือกเขาจะหนาหน่อยนึง ก็เอามาทำไวน์ เราก็เคยมาลองทำดูแล้วอร่อยจริงๆ อันนี้ปลูกไว้สองแถวนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าได้แดดจัดกว่านี้เนี่ยก็อาจจะให้ผลดีกว่านี้นะคะ ตอนนี้มันอยู่ในบริเวณป่า ก็ ก็ต้องทานเท่าที่เขาผลิตให้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่ลงมาจาก จากป่า ด้านหน้าที่ติดกับถนนนะคะ ซึ่งทางนี้เราก็เข้าได้ อันนี้ก็จะเป็นทางแรก แล้วก็เมื่อกี้ทางที่เข้าไปเดินนะคะ แล้วก็มีอีกทางหนึ่งคืออยู่ติดกับถนนเลยนะคะ อันนี้เดินลงมาก็จะ เดินกลับขึ้นไป ถึงต้น บลูเบอรี่นะคะ ซึ่งอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้เมื่อกี้เราเห็นแวบๆนะว่ามี น้องหมาเดินตามมานะคะ หมาตัวนี้ก็ ชื่อจอร์จค่ะ ก็ได้เขามาตั้งแต่เขาเล็กๆนะ เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ก็อยู่ด้วยกันมา ตอนนี้ก็แก่มากแล้วค่ะ เดินก็ กระผกกระเพลกนะคะ กระดูกก็ไม่ค่อยดีแล้ว แต่ก็ตามจังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปไหนนี่ก็คือขอให้ได้เดินตามนะคะ เดินไม่ไหวก็จะเดิน อันนี้ก็เป็นไม่รู้ต้นอะไรนะคะ ดอกก็สวยดีนะ ค่ะ ก็ไม่ค่อยอยากให้เขาเดินตามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทางเดินบ้านเนี่ยมันไม่เรียบนะคะ มันก็จะมีเนิน ถ้าลงเนินก็โอเคนะ แต่ขึ้นเนินนี่ก็เป็นเราเรายังเหนื่อยเลยอะ แล้วเขาก็เหมือนกับคนที่ถ้าเปรียบเป็นคนก็อายุเยอะแล้วนะ แปดสิบได้นะ เดินขึ้นเนินทั้งวันนี่ก็ไม่ไหว เดี๋ยวนี้เขาก็จะ ส่วนมากก็จะพักผ่อนอยู่ในบ้าน เดินมานั่งพักเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทานตะวันอีกที่หนึ่งนะคะที่เราปลูกไว้คือเมล็ดเหลือจาก อีกที่เราปลูกไว้นี่คือเป็นกระจุกนะคะอันนี้เม็ดเมล็ดเหลือก็เลยเรามาเอามาวางมาหยอดเอาไว้หน้าบ้านนะคะตรงสวนหน้าบ้าน ก็เย็นนี้ก็คงต้อง มัด ให้อยู่รวมกันแล้วเพราะว่าพายุจะมาอีกแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะล้มนะคะเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะคะที่ปลูกเอาไว้ที่เคยทำคลิปไว้นะคะ ก็พอทำคลิป ไม่กี่วันนะคะ พายุมานะคะก็พัด ล้มหมดเลยนะคะก็ยังโชคดีที่ว่า หักไปไม่กี่ต้นนะคะก็เลยต้องใช้ผ้านะคะมัดเอาไว้หลวมๆนะคะไม่ให้เขา ล้ม ไม่ให้เขาหักไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเสียหายเดี๋ยวไม่มีไม่มีให้ชมนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเดลิลี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะทำคลิปชมผักสวนครัวนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ